อืม ได้
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ ชายหาดที่ไหนครับ
ชายหาด
สามร้อยยอด
สามร้อยยอด ผมเจอปูครับ
ตอนนี้มีปลาวาฬเกยตื้นอยู่หนึ่งตัวนะครับ อืดมากเลยครับ สงสัยจะอืดมาหลายวันแล้วครับ
ผมเจอปูด้วยนะครับ เดี๋ยวไม่ก็ หอย พี่เทพเมื่อกี้ผมเจอปูหนึ่งตัว
โอ้ มีคนมาถ่ายเราด้วยตรงบุ๊งดูสิ
เมื่อกี้ผมเหมือนเห็นปู เห็นปูมันอยู่ตรงนี้ครับ
ย่า เดี๋ยวเนาะ เพื่อนเรายังไม่ยอมตื่นสักที ทำไมยังไม่ยอมตื่น ตื่นสิ ไม่ยอมตื่นมาเลยเนี่ย สงสัยจะเป็นคนหลับลึก แต่ต้นลึกจริงๆ ช่วยผมด้วย
ตอนนี้ผมอยู่ที่ตึกอยู่เลย
ช่วยผมด้วย
เอ้า เอ้า
ช่วยผมด้วย
เฮ้ยเดี๋ยวผมช่วยนะครับ
ใครก็ได้ช่วยผมด้วย ผมติดอยู่ในนี้มาสามร้อยปี
วันนี้ เราอยู่ที่ไหนลูก
ตอนนี้เราอยู่ที่หาดสามร้อยยอด
หาด สามร้อยยอด
ตอนนี้คนทำใจไว้ก่อนนะครับ
จังหวัด ประจวบ
เออใครก็ได้ช่วยผมด้วยผมอยู่ในนี้มาสามร้อยปี โอ้เดี๋ยวผมลุกขึ้นมาเอง
มนุษย์ทราย
เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งขุดอย่าขุดโอ้ยโดนนิ้วเท้าผมแล้ว
เดี๋ยวโดนพี่บาดเจ็บ
เดี๋ยวผมขอลุกเอง ผมขอลุกเอง
เอาสู้เอาข้างทีละข้าง เอาแขนก่อน
ไม่ต้องไม่ต้องมาช่วยไม่ต้องไม่ต้องช่วยไม่ต้องช่วย
แขนทีละข้าง
ไม่ต้องช่วยไม่ต้องช่วยไม่ต้องช่วย
แล้วผมช่วยดื้อ
ไม่ไม่ต้องช่วยไม่ต้องช่วย โอเคไม่ต้องการช่วยแล้วผมทำได้แล้ว
เดี๋ยวมันเข้าปากอย่าเพิ่งพูด
ออกมา ใส่ไฟบาททำให้คนอยู่ในในในนี่ต้องร้อยปี ราคาช่วย
ในที่สุด ตรงนั้น
ตู ตายใส่สปอร์ตแม่
เดี๋ยวอย่าทอดลูก ไปลงน้ำก่อน
หลังจากที่โดนขังมาสามร้อยปี
ไปลงน้ำก่อน
ลงขังมาเน้นๆ ผมจะต้อง
ตายใส่
ไปล้างตัวหน่อยแล้ว
โอ้ยคนนั้นอะไรนั่นน่ะดูเรือ
ผมต้องด้วยนี่สารภาพ โอ้ โอเค ไปเลยไป
ผมได้รับการช่วยเหลือแล้ว ผมเป็นอิสระแล้ว ดีใจมาก ตอนนี้นะครับ ผมได้ทำการ ฝัง คนที่กำลังฝังผมไปเมื่อกี้ คนคนนี้แหละครับ ที่เป็นคนฝังผม
อ๋อ
โอ้ยบุ๊กเทียนเบาๆลูก
อ๋อ
เบาๆเบาๆ
คนนี้แหละ
อ๋ออันนี้กระเด็นเข้าตา
เดี๋ยวมันกระเด็นเข้าตาลูก
ที่ฝังผม
มันกระเด็นไปตรงนานแล้ว
อืม
เออ คนคนนี้เลย ที่ขังผมมาสามร้อยปี ไม่ใช่สามร้อยปีสิ สิบเอ็ดปี สิบเอ็ดปีที่โดนขังอยู่ในนี้ วันนี้ผมได้มาเอาคืนแล้ว โดน
ทุกอย่างมันขยับไม่ได้ โอ้ปะเปาโนเช ไอ้ทีเทียนอันจากาเจ ทีเทียน
ตรงไหนจ๊ะกะจี
ขาเสียพี่เทียนทำเบาๆ
จับเบาๆ
ความรู้สึกของผม มันได้ส่งถึงไอ้เจ้าคนที่มันขุดผมแล้ว
แต่นิ้วผมยังเหลือ
นี่
โอ้ เบาบู
อ่าฮะเสร็จละ
โอ้ โอ้ ฉันออกได้เฮ้ยไม่อยากจะโม้เลย
ไม่อยากจะโม้ ว่าออกได้ใช่ไหม
อือฮึ
แต่จะทำให้ขำไม่ออกเลยคอยดู ลุกไม่ได้แล้วสิ
แม่แม่จ๋า
ฮะ
อยากเสริมที่ไร จะกระจี อ่า
มันต้องเสริม ฉาบฉาบ
เป็นไงบ้างคะ
รู้สึกเหมือนได้ชมโคลนยังไงก็ไม่รู้ ยายยาย ส่วนขาต้องปิดด้วย ต้องปิดอีกส่วนขาตรงนี้
เดี๋ยวก่อน
พี่เทียนพอพอพอเดี๋ยวขาน้องชา
โอ้โหเราก็เวอร์วัง
หอยบาท
หอยนิดเดียว
หอยบาท
อ๋อมันช่างรู้สึกฟินเหลือเกิน อ๋อ อืม
พี่เทียนประกอบพี่เทียนฉาบเนี่ย
เดี๋ยวขอพี่นิดนึง
พี่เทียนหยุดหยุดได้แล้ว พี่
ขอพี่นิดนึง ขนาดพี่ยังไม่ได้เลย อ่าฮะ โอเคทีนี้ก็เหลือแค่ฉาบ อีกตัว
สะใจกับสิ่งที่มันทำ แต่ไม่คิดถึงคนที่โดนประกบ สะใจที่ตัวเองได้ทำ แต่ไม่สงสารคนที่ถูกประกบ สะใจบ้านเขา
อ้าว แล้วมีไม่มีรถอะไรขายขายเลย
ตอนนั้นมีแค่ลูกชิ้นแล้วก็หายไปเลย นี่แหละ
อันนี้ครับผมโดนประกบแล้วผมก็ออกมา ได้แล้ว หนึ่งส่วน <laughs> อ่ะ เอาไปใส่หมาก
<laughs>
อ่ะ อ่ะ อือ
เอาลุกให้ได้ ลุกให้ได้
อือ
คอยเป็นกำลังใจนะครับทุกคน
อือ
ตอนนี้เรากำลังดูเด็กชาย
อือ
พอเพียง
อือ อือเอ้ย พี่เทียน
มาเดี๋ยวถอดแว่นให้
ขอให้หน่อย โอ้
ไหวไหมเนี่ย ยังไงล่ะ อ๋อ เราได้พวกคนใหม่มาแล้วครับทุกคน ดูนี่ เราคือพวกเดียวกัน พวกโดนไซกบ นี่ครับทุกคน
ไปไปแค่ตัวกัน
เดี๋ยวก่อนนะพอรู้สึก ชอบ ฮ่าฮ่า เห็นไหม นี่คือ นะเอาไป โอเคพร้อมแล้วหยิบไปด้วยไหมหยิบไปด้วย หยิบไปด้วยสิ หนึ่งสองสามอัน โอเคพร้อมแล้ว
อืม
สามสองหนึ่ง
ไป
ลาก่อน
ทำได้
ตาย